สวัสดีครับ เวลาเราทำงานกลางแดดหรือว่าทำไร่เต็มสวนจะไม่ร้อนอีกต่อไปครับ วันนี้ผมมีไอเดีย ทำร่มสะพายหลังแบบง่ายๆครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกผมจะใช้สามทาง สองตัวนะครับ แล้วก็แป๊บน้ำ สี่หน นะครับ ผมจะตัดประมาณ สามสิบเซนครับ ตัดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้แป๊บสีหนนะครับ ตัดประมาณสี่ท่อนนะครับ ประมาณสิบเซน ตัดประมาณสิบเซนนะครับ แล้วก็นำมาต่อ เอาสามทางนะครับนำมาต่อ อ่ากันประมาณนี้ครับ กดให้แน่นเลยครับ วันนี้เราก็ใช้ตัว ตัวสิบเซนนะครับ สี่ท่อนแล้วก็มาประกอบกันเลยครับ นี่ครับ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ได้ลักษณะนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาร์กจุดที่เราเพื่อเราเจาะจะเจาะรูนะครับ เจาะเลยครับ เราใช้สว่านเล็ก นำ นำรูก่อนนะครับ ใช้สว่านใหญ่ตามเลยครับ เพื่อให้รูกว้างๆขึ้นครับเพื่อจะเราจะใส่ สอดเชือกเข้าไปแล้วครับ อ่านำสว่าน นำ แล้วก็ เจาะรูเพื่อจะสอด ที่ใส่ร่มนะครับ นำเชือกนะครับ ตัดประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับเชือก แล้วก็ มัดปมให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้สายยางนะครับ ไม่จำเป็นต้องสายยางใหม่นะครับ เอาใช้เก่าก็ได้ครับ ในวัดให้มัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดเลยครับ สอดเชือกเข้าไปในสายยางเรานะครับ มัดอีกด้านหนึ่งครับ ดึงให้ทอพอตึงนะครับ แล้วก็มัดปม ไว้เลยครับ แล้วก็ปล่อยเชือก ให้มันยาวเพื่อเราจะ ใช้ทำการมัดเอวครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นกันครับ ผมให้เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ใช้ไฟนะครับลนที่ปลายของเชือกนะครับทำให้มันไม่แตกออกมาแล้วครับ เชือกตัวนี้มันจะชอบแตกออกมา เอาไปใช้งานจริงกันเลยครับ นี่ครับ เราจะไม่ กลัวแดดอีกต่อไปครับ เนี่ยทำงานได้สบายเลยครับ ไม่ว่าจะ ได้หญ้า ทำสวน กลางแดดนี่เราไม่ต้องกลัวเรียนต่อไปครับ เนี่ยเรามาจะกวาดบ้านทำงานบ้านกลางแดด ใช้ได้ดีเลยครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ